โน
นี่ค่ะมาใส่บาตรนะคะ เตรียมใส่บาตรแล้วนะคะ
มุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิกาตวานากาธมุตระอิวกาปินิยาจินจายทุตวจนะจนกายมาเจสันเตนะสุมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมัติจาจักวาทะเกตุวาทาภิโลปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัฏฐิโตจิตวามุนินโทตันเตสสะ
มาค่ะมาค่ะมาใส่บาตรด้วยกันนี่นะคะแม่ถิ่นเตรียมใส่บาตรแล้วนี่นะคะเป็นข้าวแล้วก็มีขนมนะคะมาค่ะมาใส่บาตรด้วยกันนะคะเดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะไปใส่บาตรแล้วนะคะ
กุเตนะเถระปุสเกนะธรรมาปยันโตอิโตปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตสสะ ปตุเตสยมังคลังทุกขาหติติพุสเกนะสุทัสหะทังพรัมมังวิสุทธิสุติเมติปกา
นี่นะคะจะเตรียมใส่บาตรแล้วนะคะ มาใส่บาตรด้วยกันนะคะ สาธุด้วยกันเด้อค่ะ
ชิตวามุนินโทตันเต
ค่อยเอามาอยู่
ภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธสยมังคระอัฏฐคาทายโยวาจโนตินาติเนสระเตมตันติหิตวะนาเนกวิวิธานิจุปะภวานิโมขังสุขังอธิกมัยยนะโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตาย
นี่เด้อนี่เด้อแม่ถิ่นจะไปใส่บาตรแล้วนะคะ โอ้ มีเยอะเลยนะคะ ขนมก็มีเยอะค่ะ เตรียมบาตรเลยนะคะนี่ไปไปไป อธิษฐานจิตร่วมกันนะคะไปทำบุญใส่บาตรนะคะแม่ถิ่นจะใส่บาตรแล้ว
ชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนตวังวิจโยโหหิตยาสุสยมังกะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโต Ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena
ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ถิ่นใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีคนมาทำบุญใส่บาตรเยอะค่ะวันนี้ มาเด้อ มาเด้อ มาทำบุญใส่บาตรร่วมกัน
Saṅghānubhāvena sadā sotthī
พระก็กำลังสวดอยู่นะคะ กำลังใส่บาตรนะคะ เห็นไหมคะ มาค่ะ มาใส่บาตรด้วยกันนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ถิ่นใส่เรียบร้อยแล้ว สาธุค่ะ ขออนุโมทนาบุญค่ะแม่ถิ่นจ้า ขอบคุณค่ะ คุณศักดิ์สิทธิ์นะคะ สาธุ สาธุด้วยกันจ้า ขอบคุณนะคะ ขนมขาประจำสำหรับใส่บาตร <laughs> ทุกที่เลยนะแม่ถิ่นจ้า ก็ต้องใส่บาตรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาร่วมนะคะ มีขนม มีอะไรแล้วก็มาใส่นะคะ มาเด้อ มาเด้อค่ะ ทำบุญด้วยกัน
ตอนนี้กำลังใส่บาตร Appamādena sampādetha.
เหลือข้าวก็เอาเสือบ่
พวกท่านจงอย่าความประมาทให้ถึงพร้อมเถิด มันว่ามีประมาท เรายังน้อยยังหนุ่มเป็นไปเลย เมื่อก่อนนั้น
มาเด้อ มาเด้อค่ะ มาร่วมทำบุญด้วยกันนี่ค่ะ คนเฒ่าคนแก่ก็มาเยอะ
ยังน้อยไม่รู้อยู่อายุ 24 ปี
ขอบคุณค่ะ คุณศักดิ์สิทธิ์ รักกิจนะคะ มาทำบุญด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณสิริออนนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ มาเด้อ มาเด้อค่ะ ใส่บาตรแล้วค่ะ แม่ถิ่นใส่บาตรแล้วนะคะ อธิษฐานจิตร่วมกันนะคะ ใส่บาตรทำบุญค่ะวันนี้
มีออกมาแล้วแข็งแล้วอยู่ทุกปี โอ้ ไปไวแต่เนาะคนเนาะ มันเป็น คนเรามีประมาท อย่างน้อยคนเรา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มาเด้อ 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 กำลังใส่บาตรนะคะ ตอนนี้มีเยอะค่ะ
นี่คือว่าเฮาได้เผา พอได้เผา อายุ 24 ปี กำลังวัยรุ่น กำลัง ยังเฮาก็กำลังวัย
ทำบุญร่วมกันจ้า มาเด้อ มาเด้อ
สักการ
กำลังเตรียมใส่บาตรก็มีเยอะนะคะ
มีครอบครัว เราก็อย่าประมาท ความไม่เป็นโรค
เจ้าเสือแล้วบ่
บุญ
เออ ยายเสื้อแทน
บุญไม่ถึงผู้ตาย
ลูกเพื่อสันเนี่ยระวัง
ปีหนึ่งก็ดี คือ
อยู่ตั้งไกลเด้อพี่ เจ้าก็ตั้งมันอยู่กรุงเทพฯ
เห็นอยู่
หน้าหมดเซิงนี่
อันเลิศจึงเฮ็ดบุญแก่ เฮ็ดบุญคิดบุญหา พอเพิ่นตายไปแล้ว ยังไม่ได้ไฮ่ไม่ได้นาเนาะ อาศัยบุญกุศลที่
ทำบุญ ทำบุญร่วมกัน
สร้างไว้แต่ชาตินี้แล้วก็อาศัยญาติพี่น้องอุทิศไปให้นำ
พี่น้องก็มีเยอะนะคะ ญาติพี่น้องมีเยอะก็เลยมาทำบาตร บาตรก็จนเต็มเลยนะคะ ใส่ถุงด้วยค่ะ
ลูกชายพราหมณ์ ลูกชายพราหมณ์เนี่ยเป็นคนกำลังเป็นตาแพงคืออยู่กูบอกนี่นะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
กำลังเป็นตาฮักตาแพง
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะแอดนวลนะคะ มาเด้อ สวัสดีค่ะแม่ทิน ตื่นมาตักบาตรด้วยกัน เพิ่งตื่นค่ะ มาค่ะ อธิษฐานจิตนะคะ แม่ทินใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาทำบุญนะคะ ให้หลานที่จากไปนะคะ
คือมันยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
ส่งเขาอยู่ในป่าช้า
สวัสดีครับพี่นวลคนสวย
ไป เจ้าไปส่งเขา
คุณสุวรรณทรนะคะ คุณศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณอำไพนะคะ คุณสิริออนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาศาลาผูกผู้เดอมาไปไว้อยู่ในศาลาน่ะ คือเพิ่นจะได้เฮือนน้อยไว้น่ะนะ มื้อเช้ามื้อแลงไปส่งเขา มันควรใช้ ทางเธอรับหน้าที่ไปส่งเขา ไปคู่มื้อ บัดมื้อหนึ่งน่ะไปไม่ได้ ฝนตก คือเด็กกับบ้านเฮานี่ข้ามห้วยผู้ชาย ป่าช้าเขาอยู่ มองมันห้วยป่าห้วยผู้ชาย ไปไม่ได้ เฮ็ดได้เลยวันนี้ พราหมณ์หายเฮาแล้ว ไม่ได้ไปส่งเขา ไปไม่ได้แล้ว บังเอิญบุญมันมีเนาะ ยาคูเพิ่นมา พระธุดงค์เพิ่นมาบิณฑบาต โอ้ พระธุดงค์เพิ่นมา กูจะไม่ได้เข้า คือเราไม่ได้เข้า ไม่ได้อาหารนะ เอาอันนี้ล่ะ เจอบาตรยาคูนี่ล่ะ
พุ่น ทางหน้าก่อน
ก็เลยก็ไปไม่ได้ละ ฝนตก น้ำก็น้ำหลาย
อย่าพาปิดเด้อบาบาทนะ
ไหลน้ำไปพร้อมแล้วไม่ได้ไปฮอด ก็เลย
เขากำลังมา
เอาเข้าไป เออ ยาคู ยาคู ก็เลยสาธุเด้อ เราว่า บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดนี่ ขอให้ไปฮอดไปถึงบุตรชายของพราหมณ์ ขอให้บุตรชายของพราหมณ์จงมีความสุข ยาคูก็
ค่ะ
รับแล้วก็
มาเยอะค่ะ